พระบรมวงศานุวงศ์ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของหลวงปู่เรา ดังที่ท่านพระอาจารย์ ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่ท่านพระอาจารย์สายันจิตตสังวโร จากจังหวัดสุรินทร์ในนามของพระเดชพระคุณพระเทพวชิรโสพลหรือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเยื้อนตลอดถึงพระเถรานุเถระ
เอา ญาติโยมญาติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมาเจอพระเดชพระคุณหลวงตาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ที่มีความ นับถือมาทาง หลวงปู่ก็เมตตา
เจอนะครับ
เดินทางมาร่วมในการถวายงาน ซึ่งในวันนี้กำหนดการของเรานั้นก็จะเป็นพิธีแบบหลวงสักเล็กน้อย
สาธุสาธุ
โดยจะมีการสวดพระพิธรรม
มาหลายมือแล้วบ่นี่ มาสู้มือบ่
ทำนองหลวง ส่วนมากในโซนอีสานนี้ญาติโยมอาจจะไม่เคียเห็นในการสวดบำเพ็ญพิธีหลวงโดยมีการสวดรับเทศบ้าง
อ๋อ นะครับม ช้างนะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับกับผมอาตมาภาพก็เพิ่งได้มานะครับ
ตลอดถึงการบำเพ็ญทักษิณานุปทานสวดพระพุทธมนต์
พระเดชพระคุณหลวงตาว่าม
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา
ี ธุระหลายอย่างนะครับ
และก็มีการสวดพุทธมนต์ในภาค 10 นาฬิกาเพื่อบำเพ็ญกุศลพระเมรุถวาย
ก็เลยเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบอนะครับ มาร่วมกราบนมัสการสรีระสังขารนะครับหลวงปู่แสงนะครับ
ให้กับองค์หลวงปู่แสงเรา ก็ขอโอกาสกราบถวาย
ญาณวโรนะครับ
กำหนดการองค์พระเถรานุเถระและก็เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนได้ทราบโดยทั่วกัน วันนี้ถือว่าเป็นสังฆมณฑลทั่วราชอาณาจักร เมื่อครั้งมีงานของหลวงปู่เราท่านได้ละสังขารไป ตั้งแต่เดินทางเข้ามามีผู้คนมากมายนาประการเดินทางมาทั่วราชอาณาจักร ในทั่วประเทศไทยเดินทางไม่ได้ก็สามารถดูไลฟ์สดต่างประเทศที่เพจของท่านพระครูโสภณธรรมสโรจน์ท่านพระอาจารย์ก้องที่อำนวยความสะดวกในการถวายการดูแลหลวงปู่มาจนถึงปัจจุบัน
แม่ขาวแม่ชีนะครับมาร่วมงาน
ตลอดถึงการได้สร้างกิจกทานเมรุแห่งนี้ขึ้นมา
หลวงปู่แสงนะครับญาณวโรนะครับนี่
เพราะฉะนั้นในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกา เป็นต้นไปก็จะได้กล่าวอาราธนาองค์พระเถรานุเถระรูปประจำที่อาสนสงฆ์เพื่อรับรองในการประชุมธรรมวัดเย็น เมื่อธรรมวัดเย็นเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรม โดยจะมีพระอภิธรรมสี่รูปที่ได้รับพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
ขออนุญาตถ่ายภาพบริเวณงานนะครับเตรียมงานนะครับของ คณะสงฆ์และญาติโยมนะครับงานหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ
ให้ประจำอยู่ที่จังหวัด โดยจะมีพระพิธีธรรมที่ได้พักสี่รูปโดยวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากสูงยิ่งจากคณะสงฆ์
หรือ เป็นบุญพิเศษนะครับได้มีโอกาสได้มานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเรียกตัวนะครับ
วัดมหาธาตุพระอารามหลวง
หลังจากไป
โดยมีพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านให้ความอนุเคราะห์
แสดงธรรมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็โทรมาบอกนะครับว่า เตรียมตัวไว้นะครับจะพาไปกราบสรีระของหลวงปู่แสงนะครับ
วันนี้ก็ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระอุดมธีรคุณ วสุทธจินดา
ก็เลยถือกล้องมาด้วยนะครับเพื่อจะได้
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาพระเดชพระคุณก็นำคณะศิษยานุศิษย์มากราบถวายความเคารพหลวงปู่แสงของเรา
ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ
ถ้าย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเมื่อ 5 ถึง 7 ปีที่ผ่านมาเห็นภาพประวัติศาสตร์อย่างนี้ผู้คนมีความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในองค์หลวงปู่แสงถ้าย้อนกลับไป ภาพประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เมื่อครั้งมีงานประชุมเพลิงองค์หลวงปู่ลี ที่วัดถ้ำผาแดงจังหวัดอุดรธานีผู้คนในการเข้างานก็มากมายนาประการแบบนี้สถานที่ในการจอดรถก็อาจจะไม่อำนวยกับศรัทธาผู้ที่เดินทางมาร่วมต้องขออภัย แต่วันนี้หัวใจเราเป็นบุญได้มาน้อมถวาย มุทิตา แสดงออกซึ่งรัตตัญญูในองค์หลวงปู่ที่ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่เราได้รับฟังในท่านพระอาจารย์สายัน ได้เกริ่นประวัติไป เมื่อครั้งที่องค์หลวงปู่ท่านได้จำพรรษา อยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกบ้านไก่คำตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อครั้งนั้นก็มีการเฉลิมฉลององค์เจดีย์ของหลวงปู่ การสร้างเจดีย์เสร็จสิ้นในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าจะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมี ให้ผู้ที่ได้สร้างได้มีบุญกุศลมีอายุยืนยาว เพื่อปฏิบัติ ในการสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนองค์หลวงปู่แสงของเรา
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
เมื่อองค์ท่านได้สร้างเจดีย์เสร็จสิ้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี แม้กระทั่งมีข่าวเรื่ององค์หลวงปู่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ที่มีข่าวเกี่ยวกับศาสนาพุทธเราก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีแต่หลวงปู่ท่านด้วยการปฏิบัติดีของท่านไม่ถือว่าสิ่งที่เป็นพยามารไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายได้ วันนี้ต้องขออนุโมทนากับคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ช่วยกันจัดงานไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์จังหวัดยโสธรคณะทีมกองเมนท่านพระครูสโรจน์ท่านพระครูโสพลธรรมสโรจน์ท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะทีมงานตั้งแต่องค์หลวงปู่ท่านยังไม่ละสังขารตั้งแต่งานประชุมเพลิงของหลวงปู่สิงห์ทอง ยังไม่เสร็จพอดีมีลูกศิษย์ได้เห็นไปถ่ายรูปเมรุหลวงปู่สิงห์ทองประภากโล มาให้หลวงปู่ดูท่านบอกว่าถ้าเรามรณภาพให้สร้างเมรุลอยแล้วก็กิจกทานแบบนี้ให้แก่เรา ดังนั้นท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะเมทีมงานเมรุก็ได้สนองงานจัดถวายแห่งนี้ขึ้นมาต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ขออนุโมทนาขอบคุณกับทางคณะทีมงานไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โดยมีท่านวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนางอำเภอวิชุดาเข็มเพชรนายอำเภอป่าติ้วตลอดถึงหน่วยงานข้าราชการศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ร่วมกันมาถวายอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพในการทำบุญตามโรงทานเจ้าภาพที่กองอำนวยการอนุโมทนากับคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่บุญทันทิตสีโล โดยคุณโยมบีเฮียก๊อตได้เป็นเจ้าภาพน้อมถวายกล่องเครื่องไทยธรรมแด่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จะเมตตาเดินทางมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงในวันพรุ่งนี้จำนวน500กว่าชุดได้ เมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านก็เมตตาให้กับลูกศิษย์นำมาร่วมถวาย ทราบว่าวันนี้ ในภาคเย็นเรา ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนาหนึ่งกันหลังจากเสร็จพิธีในการสวดพระอภิธรรม ทำนองหลวงเสร็จสิ้นก็ถือว่าได้รับความเมตตาสูงยิ่งคุณโยมจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากร ถ้าพูดถึงชื่อพระเดชพระคุณนั้น วันนี้หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมหรือพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมมงคล ที่อาตมาเป็นพิธีกรงานหลวงปู่สมภารเมื่อวันนี้หลวงปู่บอกว่าอย่าไปเรียกเลยชื่อท่านเจ้าคุณไม่มีใครจำได้ ให้พูดชื่อเล่นไปเลยเวลาอ่านชื่อหลวงปู่ก็เรียกว่าหลวงปู่บุญมาไป ไม่ต้องอ่านสมณศักดิ์นามแต่ถ้าบอกว่าพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากร จะไม่มีใครรู้จักแต่ถ้าบอกว่าหลวงพ่อคำสด วัดป่า คำเพิ่มของเราจังหวัดอุดรก็จะมีผู้คนรู้จักตั้งแต่วันที่มรณภาพพระเดชพระคุณพร้อมด้วย องค์หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ในส่วนหนึ่งก็เมตตามาร่วมในการประกอบพิธีสรงน้ำศพ อันนี้ถือว่าอนุโมทนาในภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ที่เดินทางมาร่วมในการเป็นเจ้าภาพถวายดอกไม้ เจ้าภาพผ้าไตรตลอดถึงต่างๆนานา ตามดำริที่องค์หลวงปู่ได้สั่งฝากลูกศิษย์ไว้ โดยมีท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะทีมงานองค์หลวงปู่ได้มีดำริว่าถ้าหากองค์ท่านได้มรณภาพลง จะไม่มีการขอพระราชทานเพลิงแต่อย่างใด ให้จัดประชุมเพลิงแบบเรียบง่ายตามปฏิปทาของวัดป่า พอหลวงปู่แสงของเรานั้นท่านวิเวกไปเที่ยวจาริกในการแสวงหาโมกขธรรมกับครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานมากมายนาประการ ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่จวน องค์หลวงปู่ฟั่นและก็อีกมากมายนาประการที่จะเอ่ยถึงได้ องค์หลวงปู่ก็เลยดำริว่าให้จัดทำแบบเรียบง่ายดังที่เราได้ทราบเมื่อมีกำหนดการออกไป แต่ทีนี้ความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ก็ได้รับข่าวสารว่าองค์หลวงปู่ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีวสายุการมากในเมืองไทยรูปหนึ่ง รองต่อพระเดชพระคุณพระเทพ
เวลาเราเลื่อนมันไม่ล็อกอยู่
วชิระ ญาณหรือพระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิรญาณ
เลื่อนขึ้น ทำไมเราเลื่อนขึ้นแล้วมันตก
หลวงปู่หาสุภโลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์วัดสักกวันภูกุ้มข้าววัดไดโนเสาร์ พระองค์ก็เลยทรงมีพระราชทานมาลาหลวงจำนวน 13 พระองค์ที่เป็นพระบรมสารวงศ์มาประกอบพิธี และก็ทรงมีการพระราชทานให้มีกรณีพระราชทานเป็นกรณีพิเศษ ดังที่เจ้าคณะจังหวัดยโสธรก็คือหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ศรีลคุณผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดพร้อมด้วยท่านพระครูปัญญาวรกิจจาภรณ์เจ้าคณะอำเภอป่าติ้วพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ได้เลยจัดกำหนดการระเบียบขั้นตอนพิธีการให้คุณโยมได้ทราบ ซึ่งในภาควันนี้เราจะมาน้อมถวายเสียงเป็นอาจริยบูชาสัมมาปฏิบัติถวายองค์หลวงปู่ด้วยการปฏิบัติบูชา
ร้านแม่แดงจิปาถะนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาจัดดอกไม้นี้ทุกวันนะครับเนี่ย
ทางพระพุทธศาสนานี้ถือว่าเป็นการสำรวมกายวาจาใจตั้งแต่เรามีความศรัทธาในองค์หลวงปู่แล้ว วันนี้บุญของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมต่างเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศลตั้งแต่เราตั้งใจจะมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แล้ว นั่นถือว่าบุญสำเร็จด้วยความศรัทธา เหมือนครั้งในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรดท่านพราหมณ์มัตตกุณฑลี มัตตกุณฑลีเป็นโรคผมเหลือง ไม่มีโอกาสได้มากราบไหว้พระสงฆ์ไม่มีโอกาสมารักษาศีลให้ทานเหมือนศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาวันนี้ พระพุทธองค์ทรงทราบว่า
คุณแม่แดงร้านจิปาถะพร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาจัดเตรียมดอกไม้
เมื่อไปถึง
ถวายหลวงปู่นะครับ หลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ
ถวายการอัญชลีแด่พระพุทธเจ้า ก็เลยได้ตั้งสัจจาธิษฐานขอไหว้พระพุทธองค์อยู่ในจิตใจเอา ด้วยความศรัทธาด้วยการพนมมือไหว้พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละคุณโยมทำให้วัตกุณลีนี่ไปเกิดในห้วงสวรรค์ และก็มาโปรดผู้ที่เป็นบิดา และก็มารดาของตัวเองให้เห็นดวงตาเห็นธรรมเอาได้ นี่ด้วยความศรัทธาประการแรก เพราะฉะนั้นในวันนี้เราชาวพุทธทั่วราชอาณาจักรที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตั้งใจมาทำบุญทำทานกับองค์หลวงปู่ พระพุทธองค์เราท่านจึงตรัสว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก จึงได้ตรัสว่าตถมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเหมือนองค์หลวงปู่เรา ท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตา มีความรักใคร่ต่อศิษยานุศิษย์ไม่โกรธเคืองใดๆ ถึงแม้ว่าจะมีมารมาประจนในการบำเพ็ญเพียรของหลวงปู่มาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงองค์ท่านได้ละสังขารไป ท่านก็ไม่หวาดหวั่น มีความเมตตาเกื้อกูล นี่เขาเรียกว่ามีพรหมวิหารธรรม นั่นก็คือมีเมตตาธรรมหนึ่ง มีมุทิตาธรรมหนึ่ง ถ้าผู้อื่นยินดี องค์หลวงปู่ก็พอยินดี สาม มีมุทิตาจิต ก็คือมีมุทิตาธรรม และก็ธรรมสุดท้ายที่องค์หลวงปู่รักษาไว้ที่เราเห็นว่า เมื่อมีข่าวเกิดขึ้นกับองค์หลวงปู่ว่า ในสังคมประณามหลวงปู่ต่างๆนานา หลวงปู่เราท่านก็ทำให้เป็นตัวอย่างโดยการใช้ธรรมะอุเบกขา โดยการวางเฉย นี่แหละองค์ท่านจึงถือคติธรรมะ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 วัดบึงพลาญชัย องค์หลวงปู่ได้ประพันธ์บทกลอนเอาไว้ว่า ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ องค์หลวงปู่แสงเราก็เช่นเดียวกัน ท่านใช้ธรรมะในการอุเบกขา ในการรักษาธาตุขันธ์ของหลวงพระขององค์ท่านเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่ อปพร. เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ตลอดถึงศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า วันนี้เรามาแล้วคุณโยม อย่าถือว่าเรามาเป็นแขก ให้ถือว่าเรามาเป็นเจ้าภาพด้วยกันหมด อันไหนพอหยิบยื่น หยิบจับยกช่วยครูบาอาจารย์ได้ เราก็ช่วยยก บุญนั้นย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่มีความศรัทธา ถ้าได้ลงมือทำแล้วย่อมมีความสำเร็จเหมือนคณะทีมงานของท่านพระอาจารย์ก้อง ตลอดถึงคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ช่วยกันประดับประดาจัดสถานที่ ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา 38 นาที ทำความเข้าใจกับคณะศรัทธาผู้ใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาทั่วจตุรทิศ เมื่อครั้งหนึ่งใครได้ไปงานประชุมเพลิงองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ องค์หลวงปู่สิงห์ทองปภากโล องค์หลวงปู่ลี วัดถ้ำผาแดงของเรา ก็จะเห็นว่าผู้คนมากมาย การเข้างานนั้นก็จะเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ด้วยความศรัทธาที่จะมากราบสรีระสังขารหลวงปู่แล้ว ถึงจะมีการ ลำบากในการเดินทางหน่อย ก็ยังมีความอุตสาหะ ใช้ธรรมะก็คือวิริยะความเพียรในการที่จะมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ให้ได้ ก็ได้เข้ามาที่สถานจิตกาธานที่จะประกอบพิธีพระราชทาน หรือทางเป็นราชศัพท์เขาว่าออก
ซ้ายขวาด้านนี้นะ
ในวันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ถ้าเป็นการประกอบพิเศษแบบพระราชทานเพลิงแบบพิธีหลวง เหมือนงานขององค์หลวงปู่เหลืองของเราก็จะเห็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จวัดเครือวัลย์ สมเด็จวัดเทพศิรินทราวาส
เรียบร้อยแล้วครับ
ที่มาประกอบพิธี ในการนั้นก็จะมีการบำเพ็ญกุศลของพระเมรุตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปคุณโยม ถ้าเป็นพิธีหลวงจริงก็จะใช้ระยะเวลายาวหน่อย ตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเลย มีการทอดผ้าไตรพระราชทาน มีการทอดผ้าไตรบังสุกุล มีการสวดรับเทศน์ สวดพระอภิธรรมทำนองหลวง
ขออนุญาตกราบลาสรีระสังขารนะครับ ของหลวงปู่เด้อนะครับ หากไม่มีบุญบารมีได้มาร่วมงานฌาปนกิจนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ขอนะครับ ส่งบุญส่งกุศลนะครับ ให้พระเดชพระคุณนะครับ ถึงแดนนิรพาน สุขเกษมสำราญตลอดไปเด้อ
ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้อาจจะใช้เวลาในการทำวัตรเร็วหน่อย เพราะว่าจะได้ถวาย
มาตอนใดเนี่ย มาแต่ตอนใดเนี่ย
แด่พระเดชพระคุณ
มาแต่ตอนใดเนี่ย เพิ่งมาถึง โอ้ย มาพอดีกันให้แท้ โอ้ มาซอยจัดงานเพิ่นนี่บ่นี่ หรือมาไหว้ซื่อ โอ้ย สาธุ สาธุ อนุโมทนา พอดีกันให้เนาะ นะครับ โยมแม่ติ๊กนะครับ พญานาคพร้อมทีมงานนี่นะครับ โอ้ ว่านุ่งตัวพอดีพ่อหลวงตาเนาะ โอ้ สาธุ สาธุ
สามารถเข้าสู่แสงสว่างได้เลย สามารถแสดงธรรมตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 5 ได้ พูดไม่หยุด หลวงพ่อท่านก็เมตตาแสดงธรรมในทางกุศลคืนก่อนๆ มา
มีญาติโยมที่นะครับ คุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หรือญาติโยมทุกสารทิศนะครับ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ ก็เลยเข้ามากราบสรีระสังขารหลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ เด้อ นะครับ วันนี้ยังขนาดนี้นะครับ พรุ่งนี้คงจะมืดฟ้ามัวดินนะครับ สายทานศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับ ผู้เลื่อมใสศรัทธานะครับ
หลังจากวันถัดมาเรียกว่าวันอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นวันที่ 8 ที่น้อมถวายเพลิงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาจะใช้คำว่าถวายเพลิงสำหรับพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
มหาบอนนะครับ
มีการพระราชทานเพลิงจากการประชุมเพลิงเท่านั้น ถ้าพระตายเรียกว่ามรณภาพ ถ้าโยมตายเรียกว่าเสียชีวิตหรือวายชนม์ อย่าใช้คำศัพท์กลับกันก็แล้วกัน เหมือนครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับอาจารย์
ท่านเทศน์บอกว่าโยมโอมหามีโอมหา ให้มาเทศนาการใช้ศัพท์ของโยมสำหรับการกราบพระ ปกติโยมลงมากราบพระก็จะใช้คำว่า พระจะใช้คำว่าเจริญพร แต่ทีนี้โยมใช้คำพระก่อนเลย เจริญพรหลวงพ่อ โยมก็ไม่รู้พระ องค์พระก็ไม่รู้จะใช้คำอะไร ใช้คำว่านมัสการ
นะครับ โยมมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็พยายามหาเวลาว่างนะครับ เป็นตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มากราบสรีระนะครับ ของหลวงปู่แสง ญาณวโรนะครับ เด้อ นี่ญาติโยมก็เดินทางมานะครับ ครูบาอาจารย์ก็ หลวงพระครูภาวนากิจจาธร วัดบ้านเก่าบ่อ สาธุ ดูแลงานอยู่นี่ตลอดบ่
3-4 มื้อนะ อยากไปถ่ายรูปนำแน่
ใช่
อยากถ่ายรูป
โอ้ย บ่มีเวลาแล้ว ต้องขึ้นรถ บ่ทันรถหลวงตาบ่
และก็ในนามศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ก้อง ของหมู่เรา อาจจะไม่สามารถเอ่ยนามของผู้ที่ร่วมในการจัดสถานที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมสถานที่นั่งของพระที่ถือว่าสำคัญมาก ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาท่านพระอาจารย์ปู่ที่มีความเมตตาจัดสถานที่
ญาติโยมที่มีความคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาร่วมบุญนะครับ กราบสรีระหลวงปู่แสงนะครับ ญาณวโรนะครับ นะครับ ยิ่งค่ำมาโยมยิ่งเยอะนะครับ โอ้ โยมเยอะเลยนะครับ ขออนุญาตเด้อนะครับ นี่นะครับ อุบาสิกาน้อยก็มีนะครับนี่ หันหน้ามาดูกล้องหน่อยมา น่ารักจังเลยนะครับ
เพลิงนั้นได้ตามปกติ ไม่มีการ
สาธุ สาธุ
เมื่อครั้งอาตมาได้ทำงานกับท่านพระอาจารย์ก้อง ในงานประชุมเพลิงศพของหลวงปู่สิงห์ทองนี้เต็ม
เดินทางกลับแล้วเด้อนะครับ
เมื่อครั้งนั้นมีท่าน
ลูกศิษย์ลูกหาสายทานศรัทธานะครับ ผู้มีความเลื่อมใส
ขอพระราชทานเพลิงไป
นะครับ ในพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ แสง ญาณวโรนะครับ เข้ามากราบ
วันที่ 6 ไปประชุมกัน ไม่ให้มีพิธีพระราชทานเพลิง เนื่องจากว่าโควิด แต่องค์หลวงปู่แสงของเรานี้ถือว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี
ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
พระอาจารย์